พันธ์ คุณประภาพันธ์จันนวลนะครับ ผู้แทนรองผู้อำนวยการสำนักผังเมือง คุณจันทการคล้อยสายจากพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ สวัสดีครับอย่างเป็นทางการนะฮะนี่คือคุณอเนกนะครับเรียงมาคุณอเนกนะครับ คุณประภาอ่าคุณคุณนวลคุณจันทการนะครับ แล้วก็คุณประภาพันธ์นะครับลำดับแรกนะครับ อยากให้คุณอเนกได้เล่าถึง สังคมวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป หรือสิ่งที่โดดเด่นในอดีต ย้อนกลับไปเรื่องการแต่งกาย ผมจำได้ว่าหรือเคยเรียนมาบ้างว่าคนไทยสมัยก่อนผู้ชายต้องใส่หมวกใช่ไหมฮะแล้วก็ผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงเป็นส่วนใหญ่เวลาไปไหนมาไหน ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ มีอื่นๆที่โดดเด่นไหมครับท่านครับ
ที่ เรานั่งอยู่ตรงนี้นะนี่มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ
ครับ
ย้อนตรงนี้ซะก่อนเลยว่าบริเวณที่เรานั่งเนี่ยคือตลาดเก่า
ที่นั่งอยู่นี่ครับตลาดเก่าแล้วฮะ
ซึ่ง ตลาดเก่าเนี่ยฮะเป็นเวิร์กเป็นคอร์ดนะฮะสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านเสด็จมาเปิดตลาดนี้
ครับ
เรียกว่า ตลาดหน้าโบสถ์พราหมณ์เนี่ยตลาดเสาชิงช้าเนี่ยแหละครับเคยตั้งอยู่บริเวณนี้นะเป็นคอร์ดถ้าดูจากรูปถ่ายเก่ายุคสองสี่แปดเก้านี้เองฮะยังเห็นรูปถ่ายเป็นตัวตลาดเนี่ยนะฮะ ผมเคยอ่านหนังสือเก่าบังเอิญไปอ่านพบในหนังสือพิมพ์ บอกว่ารัชกาลที่ห้ามาเปิดวันที่เท่านั้นเท่านี้นะฮะซึ่งก็เขียนไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นตลาดที่น่าสนใจและตลาดเดิมก็อยู่บริเวณย่านโน้นด้วยนะฮะแล้วก็ค่อยมาปรับตรงนี้ขึ้นอีกทีหนึ่ง ตัวตลาดนี้ก็สวยครับเป็นตึกแบบคล้ายทางนางเลิ้งคล้ายทางเฟื่องนคร แล้วก็ประตูทางเข้าที่ใหญ่นะฮะอยู่ด้านโน้น คือเวลาที่ พญาโลชิงช้า มานะฮะก็มานั่งด้านประตูด้านนี้ฮะแล้วก็มองไปทาง เสาชิงช้า มันก็จะเห็นภาพที่สวยงามมีขบวนแห่ที่ใหญ่โตมาก และการโลชิงช้าเนี่ยซึ่งเป็นประเพณีที่ทำมานานมาก มันก็หมดไปในยุคสองสี่เจ็ด ห้าเจ็ดหกนี่เอง ก็เรียกว่ามันยิ่งใหญ่เพราะว่าผู้ที่จะเป็นพระยาโลชิงช้าเนี่ยต้องมีบ่าวไพร่แล้วก็มีคนที่อยู่ในสังกัดเนี่ยมากมายต้องออกเงินออกทองเยอะนะฮะเป็นพิธีการที่ตระการตามากยิ่งใหญ่มาก พราหมณ์ที่ขึ้นไปโลชิงช้า ก็ต้องคาบ เงินและทองถุงเงินและทองที่เขายื่นขึ้นไปทางปลายไม้ไผ่สูงๆเนี่ยนะฮะ สิ่งเหล่านี้มันก็เหลือเพียงแค่เป็นภาพและคำบรรยาย นอกนั้นก็ กลายมาเป็นลานซึ่งเดิมก็เท่าที่ผมจำได้นะเป็นลานที่ของเทศบาล และบริเวณหนึ่งก็เคยเป็นโรงแก๊สสมัยรัชกาลที่ห้านะฮะนั่นก็รื้อไปหมดแล้ว